ครับ วันนี้พี่ผมชื่อแดน จะมาเล่นเกมฟีฟ่าใน พี เอส พี ออนไลน์ให้ดูกัน
สนุกมากเลยครับ
ดูนะครับ ดูนะครับ
อันนี้เป็นระดับยากที่สุดเลยนะฮะไม่ได้ธรรมดาเลยนะ บอกไว้เลย
หลุยส์โซเลสเปิดขึ้นมาให้ เดวิดตุย เดวิดตุยส่งให้ อาเคียโล อาเคียโลส่งให้ โอ้โห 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 โอ้ my god my god หืม เออแต่ตอนเออ วันนี้เราก็จะมาอยู่กัน อันนี้ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนะครับ เนี่ย อยู่ที่เกาหลีเกาเกาหลีใต้เลยนะครับ
นี่เอาดีกว่าเอ้า เอาดีกว่า
เนี่ย ดูห้องเลยครับ มีห้องให้ดูเลย นี่เกาหลีใต้หิมะตกหนัก หิมะตกหนัก อุณหภูมิหลายองศา อุณหภูมิหลายองศาครับ
เอาดีกว่า
ก็
ให้ทายว่ากี่องศาดีกว่าครับ ให้ทายครับ
ให้ทายครับว่ากี่องศา
ติ๊กตอกติ๊กตอกสามองศาครับ
เออ อ๋อถูกต้องครับ ติดลบสิบองศา หิมะตก ตอนคืนนี่หนาวมากเลยฮะ เรามาดูต่อเลย หืมดูตัวเล็กส่งมาอือหือ ถ้ามันโดนแย่งได้นะ เราปิดกล้องเลย นั่น มันโดนแย่งได้แล้ว เราปิด